กรรมตามสนอง นายแดงเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก เขามีบ้านหลังใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขามองลงมาเห็นเมืองทั้งเมืองภายในบ้านประดับประดาด้วยของมีค่าจากทั่วทุกมุมโลก รถยนต์หรูหราหลายคันจอดเรียงรายอยู่หน้าบ้านแต่ละคันมีราคาเท่ากับบ้านทั้งหลังของคนทั่วไป ทุกเช้านายแดงจะลุกขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เขามองดูตัวเองในกระจกบานใหญ่แล้วพูดกับตัวเอง แดงแกเก่งที่สุดไม่มีใครเทียบแกได้หรอก แต่เบื้องหลังความร่ำรวยนั้นกลับเต็มไปด้วยการเอาเปรียบและหลอกลวงผู้อื่น เขามักจะโกงลูกค้ากดขี่พนักงานและไม่เคยแบ่งปันให้ใครแม้แต่น้อย วันหนึ่งขณะที่นายแดงนั่งอยู่ในห้องทำงานเลขาของเขาเดินเข้ามารายงาน คุณแดงคะมีพนักงานมาขอพบค่ะเขาบอกว่ามีเรื่องด่วน นายแดงถอนหายใจอย่างหงุดหงิด อะไรอีกล่ะไม่รู้หรือไงว่าฉันไม่ชอบให้ใครมารบกวนเวลาทำงาน เขาบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัญญาที่ไม่เป็นธรรมค่ะ เลขาตอบอย่างระมัดระวัง นายแดงหัวเราะเสียงดัง ไม่เป็นธรรมงั้นหรือ บอกเขาไปว่าถ้าไม่พอใจก็ไปฟ้องศาลสิดูซิว่าใครจะชนะ การกระทำของเขาทำให้คนรอบข้างต่างเครียดแค้น และเกลียดชังแต่ก็ไม่กล้าพูดหรือทำอะไร เพราะกลัวอิทธิพลและอำนาจของนายแดง วันหนึ่งภรรยาของนายแดงชื่อว่านางน้อย ได้ชวนเขาไปทำบุญที่วัดเพื่อสะเดาะเคราะห์ เนื่องจากช่วงนี้ธุรกิจของนายแดงเริ่มประสบปัญหารายได้ลดลงลูกค้าหายไปและคู่แข่งเริ่มเข้ามาแย่งชิงตลาด พี่แดงคะ นางน้อยเอ่ยขึ้นขณะที่ทั้งคู่นั่งรับประทานอาหารเย็น น้อยว่า เราไปทำบุญที่วัดกันดีไหมคะ ช่วงนี้ธุรกิจเราไม่ค่อยดีน้อยกลัวว่าจะเป็นเพราะเราสร้างบาปมามาก นายแดงวางช้อนลงอย่างแรง บาปอะไรกัน ฉันทำทุกอย่างตามกฎหมายทั้งนั้นไม่เห็นต้องไปทำบุญอะไร นางน้อยถอนหายใจ แต่คุณก็รู้ว่าบางครั้งเราก็ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องนัก พอเลยน้อย นายแดงตวาดเสียงดัง ฉันไม่เชื่อเรื่องพวกนี้มันไร้สาระ แต่เพื่อให้ภรรยาสบายใจ และไม่อยากมีปัญหาครอบครัวเขาจึงยอมไปวัดด้วย เมื่อมาถึงวัดพระได้เทศเรื่องการทำความดีและผลของกรรม โยมทั้งหลาย พระเริ่มเทศนา การทำความดีเปรียบเสมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสุข ส่วนการทำชั่วก็เหมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความทุกข์เราหว่านอะไรลงไป เราก็จะได้รับผลเช่นนั้น คำสอนของพระทำให้นายแดงรู้สึกหวั่นไหวเล็กน้อย เขาเริ่มคิดถึงสิ่งที่เขาเคยทำในอดีตภาพของลูกค้าที่ถูกเขาหลอกลวงพนักงานที่ถูกกดขี่ผุดขึ้นมาในความคิดแต่แล้วเขาก็ปัดความรู้สึกนั้นทิ้งไป เรื่องไร้สาระ เขาคิดในใจ ฉันรวยได้ขนาดนี้ถ้ากรรมมีจริงฉันคงไม่มีวันนี้หรอก เมื่อถึงเวลาทำบุญนายแดงหยิบธนบัตรใบละพันออกมาจากกระเป๋าแต่แล้วความตระหนี่ก็เข้าครอบงำ เขาแอบสลับธนบัตรกับเหรียญบาทในมือก่อนหย่อนลงตู้บริจาค แค่นี้ก็พอแล้ว เขาคิดยังไงก็ไม่มีใครรู้ คืนนั้นนายแดงฝันร้าย เขาเห็นตัวเองยืนอยู่กลางทุ่งหญ้าโล่งกว้างท้องฟ้าสีแดงเข้มราวกับเลือดลมพัดแรงพร้อมกับเสียงครวญครางน่าสะพรึงกลัว ทันใดนั้นวิญญาณร้ายนับร้อยก็ปรากฏตัวขึ้นแต่ละดวงมีใบหน้าของคนที่เขาเคยเอาเปรียบพวกวิญญาณเหล่านั้น เต็มไปด้วยความโกรธและความเคียดแค้น นายแดงเสียงของวิญญาณทั้งหมดตะโกนพร้อมกันมาชดใช้กรรมซะ นายแดงวิ่งหนีสุดชีวิตแต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหนวิญญาณเหล่านั้นก็ตามมาไม่ห่างในที่สุด เขาก็ถูกล้อมไว้วิญญาณทั้งหมดรุมเข้ามากัดกินร่างของเขาทีละน้อย กรีดดดนายแดงร้องลั่นความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่างช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยผมที แต่ไม่มีใครมาช่วยมีเพียงเสียงหัวเราะเยาะของวิญญาณร้ายที่ดังก้องไปทั่ว นี่แหละกรรมของเจ้าเสียงหนึ่งดังขึ้นเจ้าเคยทำร้ายผู้อื่นอย่างไร บัดนี้ก็ต้องรับผลกรรมเช่นนั้น ในที่สุดนายแดงก็สะดุ้งตื่นขึ้นด้วยความหวาดกลัวเหงื่อท่วมตัวเขาหายใจหอบและรู้สึกเหมือนหัวใจจะวาย ฝันร้ายแค่ฝันร้ายเขาพยายามปลอบตัวเองแต่ความรู้สึกหวาดกลัวยังคงอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้นนายแดงตัดสินใจจะไปทำบุญใหญ่ที่วัดเพื่อล้างบาปความฝันเมื่อคืนยังคงหลอกหลอนเขาทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก น้อยเขาเรียกภรรยาวันนี้เราไปทำบุญกันอีกทีนะฉันจะทำบุญใหญ่คราวนี้ นางน้อยแปลกใจแต่ก็ดีใจที่สามีเปลี่ยนใจ ได้ขน้อยดีใจจังที่พี่แดงคิดได้ นายแดงเตรียมเงินหนึ่งล้านบาทใส่กระเป๋าเดินทางไปด้วยเขาคิดว่าการทำบุญครั้งใหญ่นี้จะช่วยล้างบาปทั้งหมดที่เขาเคยทำมา ระหว่างขับรถไปวัดเขาเห็นขอทานนั่งอยู่ริมทางขอทานคนนั้นดูน่าสงสารและยากจนมากเขามีเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งและน่าเศร้า นายแดงชะลอรถลงเขารู้สึกลังเลว่าควรจะหยุดช่วยหรือไม่แต่แล้วความคิดเก่าๆก็ผุดขึ้นมา ไม่เอาน่าเขาคิดเราจะไปทำบุญที่วัดอยู่แล้วนั่นสำคัญกว่า เขาเร่งความเร็วรถและขับผ่านขอทานไปโดยไม่รู้เลยว่านี่คือโอกาสสุดท้ายที่เขาจะได้ทำความดี ทันใดนั้นรถบรรทุกขนาดใหญ่ก็พุ่งเข้าชนรถของนายแดงอย่างจัง เสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั้งถนนเศษกระจกและโลหะกระเด็นไปทั่ว นายแดงรู้สึกเจ็บปวดไปทั้งตัวก่อนจะหมดสติไปโลกรอบตัวเขามืดมิดเสียงวุ่นวายค่อยๆเลือนหายไป เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งนายแดงพบว่าตัวเองอยู่ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเขาได้ยินเสียงหมอและพยาบาลวุ่นวายอยู่รอบตัวผู้ป่วยอาการสาหัสมากเลือดออกในสมองกระดูกหักหลายแห่งเสียงหมอดังขึ้น นายแดงพยายามพูดแต่ก็ทำไม่ได้เขารู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในร่างของตัวเองได้ยินทุกอย่างรู้สึกถึงความเจ็บปวดทุกอย่างแต่ขยับตัวไม่ได้เลย ช่วยด้วยเขาตะโกนในใจผมยังมีสติอยู่นะ แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของเขาทีมแพทย์ยังคงทำงานกันอย่างเร่งรีบพยายามช่วยชีวิตของเขา วันเวลาผ่านไปนายแดงถูกย้ายเข้าห้อง ไอ ซี ยู เขาได้ยินบทสนทนาระหว่างภรรยากับหมอ คุณหมอคะสามีดิฉันจะฟื้นไหม ภรรยาถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ โอกาสน้อยมากครับแม้ร่างกายจะยังมีชีวิตแต่สมองไม่มีการตอบสนองเลย เขาอาจจะอยู่ในสภาพผักตลอดไป หมอตอบ นายแดงอยากจะร้องไห้แต่แม้แต่น้ำตาก็ไม่สามารถไหลออกมาได้เขาได้ยินเสียงภรรยาร่ำไห้และรู้สึกผิดอย่างที่สุดที่ทำให้เธอต้องมาลำบากเพราะตัวเอง น้อย ผมขอโทษ เขาคิดในใจ ผมน่าจะเป็นสามีที่ดีกว่านี้ วันแล้ววันเล่านายแดงถูกขังอยู่ในร่างที่ไม่ตอบสนองได้ยินทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวทั้งความทุกข์ของครอบครัวทั้งปัญหาทางธุรกิจที่เริ่มล่มสลายและคำนินทาของคนที่เคยถูกเขาเอาเปรียบ วันหนึ่งเขาได้ยินลูกน้องคนสนิทมาเยี่ยมและคุยกับภรรยาของเขา คุณน้อยครับลูกน้องเอ่ยขึ้นผมเกรงว่าบริษัทกำลังจะล้มละลายคู่ค้าหลายรายฟ้องร้องเราอ้างว่าเราผิดสัญญา จะเป็นไปได้ยังไง นางน้อยร้องไห้สามีฉันบอกว่าทุกอย่างถูกกฎหมาย ผมเสียใจที่ต้องบอกคุณลูกน้องตอบเสียงเบาแต่คุณแดงเขาโกงลูกค้ามาตลอด ตอนนี้ความจริงถูกเปิดเผยหมดแล้ว นายแดงได้ยินทุกคำความรู้สึกผิดและเสียใจท่วมท้นหัวใจเขาอยากจะบอกภรรยาว่าเขาเสียใจอยากขอโทษทุกคนที่เขาเคยทำร้ายแต่ก็ทำไม่ได้ บางคืนเขารู้สึกเหมือนมีวิญญาณมากระซิบข้างหู นี่แหละกรรมของเจ้าเสียงกระซิบดังขึ้นถูกขังอยู่ในร่างตัวเอง เหมือนที่เจ้าเคยขังความดีไว้ในใจไม่ยอมปล่อยออกมา ขอโทษนายแดงคิดในใจผมขอโทษผมรู้แล้วว่าผมทำผิด แต่คำขอโทษของเขาไม่มีใครได้ยินมีเพียงความเงียบงันที่ล้อมรอบเขา เวลาผ่านไปหลายเดือนจนกระทั่งวันหนึ่งนายแดงได้ยินเสียงภรรยาคุยกับลูกชาย แม่คิดว่าเราควรบริจาคอวัยวะพ่อนะลูกอย่างน้อยก็จะได้ช่วยชีวิตคนอื่น นางน้อยพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า แม่แน่ใจหรือครับลูกชายถามพ่อเคยบอกว่าไม่อยากบริจาคอวัยวะนี่ครับ แม่รู้นางน้อยตอบแต่พ่อของลูกคงอยากทำความดีครั้งสุดท้ายหลังจากที่ทำอะไรไม่ดีมาเยอะ นายแดงรู้สึกตกใจแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกโล่งใจ ใช่แล้วเขาคิดนี่คือโอกาสสุดท้ายของฉันโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือคนอื่น วันที่หมอมาผ่าตัดเพื่อนำอวัยวะไปบริจาคนายแดงรู้สึกถึงความเจ็บปวดทุกอย่างแต่เขาก็ทนได้เพราะรู้ว่านี่คือการชดใช้กรรมและโอกาสสุดท้ายที่จะได้ทำความดี ขณะที่หมอกำลังผ่าตัดนายแดงได้ยินเสียงกระซิบ เจ้าได้เรียนรู้บทเรียนแล้วเสียงนั้นพูดและตอนนี้ เจ้าได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง หลังจากการผ่าตัดวิญญาณของนายแดงลอยออกจากร่างเขาเห็นแสงสว่างปรากฏขึ้นพร้อมกับเสียงกระซิบ เจ้าได้ชดใช้กรรมแล้วและได้เรียนรู้บทเรียนแล้ว ตอนนี้เจ้าพร้อมที่จะเกิดใหม่ขอให้จำบทเรียนนี้ไว้และทำแต่ความดีในชาติหน้า นายแดงรู้สึกโล่งอกเขาเดินเข้าไปในแสงสว่างนั้น พร้อมกับคำสัญญากับตัวเองว่าจะเป็นคนดีในชาติหน้า ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกตัวอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขาอยู่ในร่างเด็กทารกที่เพิ่งลืมตาดูโลกเสียงหมอดังขึ้น ยินดีด้วยคุณพ่อคุณแม่ลูกชายของคุณแข็งแรงดีมาก หัวใจของเขาเต้นแรงมาก นายแดงรู้สึกอบอุ่นในอ้อมกอดของแม่เขาจำคำสัญญาได้ และตั้งใจว่าจะใช้ชีวิตใหม่นี้ทำแต่ความดีเพื่อไม่ต้องกลับไปเจอกับความทรมานเช่นในชาติที่แล้วอีก แม้จะเป็นทารกแต่ในใจของเขายังคงจำได้ถึงบทเรียนในชาติที่แล้วเขาตั้งใจว่าจะเติบโตขึ้นมาเป็นคนดีช่วยเหลือผู้อื่น และไม่เอาเปรียบใคร ขณะที่พ่อแม่ใหม่ของเขาอุ้มเขาออกจากโรงพยาบาลเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆในสายลม จงใช้ชีวิตใหม่นี้ให้คุ้มค่าทำความดีให้มากและอย่าลืมบทเรียนที่ผ่านมา นายแดงหรือทารกน้อยคนใหม่ขยับตัวเล็กน้อยในอ้อมกอดของแม่เขาพร้อมแล้วสำหรับการเริ่มต้นใหม่ และโอกาสครั้งที่สองในการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า เรื่องราวของนายแดงจบลงแต่บทเรียนของเขายังคงอยู่เป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคนตระหนักถึงผลของการกระทำและความสำคัญของการทำความดีเพราะไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่ จะถึงวาระสุดท้ายของชีวิตและโอกาสในการทำความดีครั้งสุดท้าย